เรื่องสติเอาเรื่องทิเลตเป็นสิ่งสำคัญมากนะ <c oughs> ถ้ามีวายวิธีการปฏิบัติอย่างนี้มันจะเก่งขนาดไหนก็สู้ทำไม่ได้เนี่ยให้สติเป็นสำคัญนะการตั้งรากฐานในเบื้องตน้นสติก็เป็นสำคัญแล้วจิตมีสมาธิคือความสงบเย็นใจลงไปลงไปแล้วสติก็ติดแนบติดแนบสตินี้เผอไม่ได้นะจิตมีความแน่นหนามันคง เรียกว่าใจอิ่มอารมณ์แต่ก่อนมันหิวโหยอยากชิดนั่นชิดนี่เรียกว่าจิตหิวโหยในอารมณ์เราจะใช้ปัญญาพิจารณานในแย่ใดมุมใดก็ตามมันทะเลถลไปตามอารมณ์ของมันนั้นเสียมันไม่ทํางานให้ทีนี้เมื่อจิตอิ่มอารมณ์ด้วยสมาธิแล้วพาทํางานอะไรมันก็ทําทําไม่ตามนั้นแล้วก็รู้แจ้งเห็นจริงเป็นลําดับลำดาไปนี่แหละเมื่อจิตสงบเรียกว่าจิตอิ่มอารมณ์ นำจิตที่มารมณ์นี่แหละพิจารณาทางด้านปัญญาแยกธาตุแยกขันธ์ <c oughs> สกุกลหละกายทั้งเขาทั้งยาวทั้งหญิงทั้งชายทั้งสัตว์ทั้งหมูคนท่อแดนโลกธาตุพิจารณาแยกออกทั้งส่วนอนิจจังทุกขังอนัตตาความแปรปรวนของสิ่งเหล่านี้ทั้งฝ่ายสุภาอสุภาความสวยงามไม่สวยงามดูธาตุของดูร่างกายของเราดูร่างกายของไก่ของไก่ก็เป็นแบบเดียวกัน ไม่มีใครยิ่งหย่อนกว่ากันเรื่องอาุอภพอาุูพังทั้งหญิงทั้งชายเป็นแบบเดียวกันหมดเอามาพิจารณานี่นี่เรียกว่าสนามรกที่เลียตันหามีราคะเป็นสําคัญ <c oughs> อาสุภาอภาชุพังเอาลงให้หนักให้หนักเรียกว่าเยี่ยมป่าช้าผีดิบอยู่ในตัวของเราแล้วพิจนารณาดูรูปใด ขันใดก็ตามให้บีณาแบบเดียวกันนี้ให้เน้นหนัก่างเรื่องอสุผะอสุภังเมื่อกิตมีความสงบแล้วให้ออกทางด้านปัญญาอย่านอนอยู่เฉยๆกับกับสมาธิสมาธิไม่ใช่ทำแต่กิเลสนะสมาธิคือความตีตะล่อมกิเลสที่ความฟุ้งซ่านวุ่นวายทั้งหลายเข้ามาสู่ความสงบสังหาทีนี้เมื่อกิตมีความสงบแล้วเรียกว่าอิมอารมณ์แล้ว เอาจิตที่มารมณ์นี้ออกพิจารณาทางด้านปัญญาแยกธาตุแยกขันธ์เยสาโลมานะขาทันตาตะโจนี่คืองานของเราผู้ที่จะทำตัวให้หลุดพ้นจากตุกเป็นงานที่สำคัญม,มากเราถนัดในงานใดเยสาหรือโลมานะขาทันตาตะโจตะโจคือหนังหุ้มห่อเอาไว้คนเราจึงพอดูได้นะหนังหุ้มหอกก็มี ผิวหนังบางๆหุ้มห่อหอลอกเอาไว้นะว่าสวยว่างามภายในเป็นอย่างเดียวกันหมดเนี่ยปัญญาดููอย่างนี้นะถ้าตาเนื้อดูดูผิวผิวเผินๆเห็นแต่ผิวหนังก็เป็นบ้ากันไปเลยผิวหนังทั้งหญิงทั้งชายก็เป็นบ้ามันก็มีผิวหนังเหมือนกันบางๆเท่านั้นล่ะหลอกคนโง่หลอกได้ง่ายมากทีเดียวทีนี้ปัญญาทะลุเข้าไป จากผิวหนังเข้าไปเป็นอะไรเป็นเนื้อเอามันแดงโล่เป็นหนังหนังก็แดงโล่เนื้อเอนกระดูกตับไตไส้ผุงแยกธาตุแยกขันพิจารณาแยกส่วนแบ่งส่วนออกเป็นของปฏิกุลโสโคกแล้วแต่อุบายวิธีการของผู้ปฏิบัติทางด้านปัญญาจะมีสติปัญญาพิจารณาพิแพรงหลายสารพันกรมเพื่อรู้เหตุผลกลไกนี้แล้วจิตจ ถอนจากอุปาทานออกมาเป็นลําดับลาดาแล้วอสุภะจำนี้จานานเท่าไหร่ผู้นี้ใกล้ต่อความพ้นถูกแล้วอสุภะอาุฟังให้หนักนะเวลาจิตสงบแล้วให้ปีนาทางด้านปัญญาเมื่อก้าวเดินปัญญาเนหน็ดเหนื่อยเมื่อลารู้สึกไปในจิตใจแล้วให้ย้อนจิตเข้ามาสู่สมาธิอย่าเสียดายปัญญาเวลาเข้าสู่สมาธิให้สนใจจะเข้าสู่สมาธิคือพักงาน จิตใจไม่ต้องคิดต้องปรุงเพราะว่าปัญญาก็ใช้สังขารคือความคิดปรุงทีนี้ถอนตัวเข้ามาสู่สมาธิ <c oughs> เมื่อสมาธิแล้วสงบแน่วอันเดียวเท่านั้นเมื่อสงบลงไปแล้วจะมีกําลังวางชากระพี้กระเป๋าจิตใจรู้สึกอ,อิ่มเอ,อิบภายในจิตใจนี่จิตเข้ามาสู่สมาธิพักงานทางด้านปัญญาไม่ทําเวลานี้ให ให้อยู่กับสมาธิจริงจังกับสมาธิอย่ามาก้าเข้ากันในการปฏิบัติเอาสมาธิเอาลงให้ได้นั่นพอจิตมีความสงบเย็นสบายแล้วยมันก็รู้เองในตะัวเองพอจิตถอนขึ้นมาเนี่ยออกทางด้านปัญญาเหมือนกับว่ามีดเรารับหินเรียบร้อยแล้วฟันอะไรๆขาดสะบัน้นสะบั้นไปเลยนี่ไม้ท่อนนั้นแหละมีดเล่มนี้แหละแต่เรับหินเรียบร้อยแล้ว ขาดสะบั้นลงไปนี่แหละ <c oughs> การพิจารณาทางด้านปัญญาหนักปฏิบัติทั้งหลายจําให้ดีนะที่สอนนี่สอนอย่างแม่นยาเราไม่สงสัยเอาจับให้ดีพิจารณาเรื่องร่างกายนี้เอาให้หนักนะอยาอย่าเบานะร่างกายอสุภาษิตไปที่ไหนพิจารณาเวลามีความชำนิชำนาญแล้วตัวของเราทั้งหมดนี่มันเป็นป่าช้าผีดิบ เป็นกองอสุภ้าอสุอสูพังเต็มไปหมดในตัวของเราจิตผู้รู้อยู่นั้นปัญญาลู้อยู่นั้นสอดส่องมองทะลุอยู่นั้นค่อยขี้กายอุปทานความมดมั่นถือมั่นในความสวยความงามมันจะถอนตัวออกมาเพราะอำนาจแห่งอสุูผ้าอสุอสูพังความสกปรกสมมทับหัอมันลงไปความสวยงามจะเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนี่เราพิจารณาอย่างนี้แล้วพิจารณาพอเ <c> ห <oughs> น็ดเหนื่อยเมื่อลาแล้วให้ย้อนเข้ามาสู่สมาธิ คือเวลาพิจารณามันเพลินจริงๆนะปัญญาน่ะเวลาเพลินมันมันเห็นว่าสมาธิไม่เกิดประโยชน์อะไรนอนตาย่เฉยนั่นมันเป็นอย่างนั้นนะต้องต้องพักเวลาเหนื่อยเหนื่อยเมื่อลาแล้วให้ย้อนเข้ามาสู่สมาธิเพราะสมาธิเป็นสถานที่พักงานของจิตให้อยู่นั่นอย่าทํางานจังสมกําลังไวใ้ให้ดีด้วยสมาธิพอสมาธิมีกําลังเรียบร้อยแล้วจิตก็ถอยออกมา ทีนี้พิจารณาเรื่องด้วยทางด้านปัญญาอาชุภะาสุปังเอาให้แหลกละเอียดแหลกละเอียดไปที่ไหนตัวเองเมื่อชำนาญแล้วทางด้านปัญญาเดินไปนี่ตัวเองก็เป็นป่าช้าผีดิบมองไปหาผู้ใดผู้ใดหญิงชายเป็นป่าช้าผีดิบไปเรด้วยกันด้วยกันแล้วแล้วแต่จะเด่นทางไหนมากนะการปัญญาเช่นเห็นโครงกระดูกไปที่ไหนเห็นแต่โครงกระดูกโครงกระดูกของเราโครงกระดูกของเขา เห็นเนื้อแดงโล่มองไปไหนก็แดงโล่เหมือนกันนี่เป็นความจำนานตามประิตธ์นิสัยพิจารณาอย่างนี้อย่างนี้เอาให้เอาให้ชำนี้ํำนานเรื่องอสุภาสุขังยาปล่อยวางพิจารณาแล้วพิจารณาเล่าเหมือนเขาคาดนาไม่นับเที่ยวคาดนาเอาดูมูลคาดมูลถ่ยละเอียดรอสมควรที่จะปักดำได้แล้วก็ปักดำอันนี้การพิจารณานี้ ให้ละเอียดล่อคล่องแค่วว่องไวใบพิปัญญาทันกันทันกันแล้วมันจะค่อยเปลี่ยนสภาพของมันไปเองเรื่องความรู้ความเห็นในสกุลากายนี้มันจะกลายเป็นว่าชาพิดิบทั้งเขาทั้งเราทั่วแดนโลกธาตุประกาศกลงวานขึ้นที่ใจว่าว่าชาพิดิบไม่สงสัยแล้วติดอะไรล่ะนั่นพิจารณาสี่แ้มองไปที่ไหนจะเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นแล้วิีก็ถอนอุปทานความยึดมั่นเข้ามาเข้ามา อืม <c oughs> เรื่องอสุพะาชุพังนี่ผู้พิจารณาชำนี้ชำนานแล้วเรียกว่าทําได้อย่างใจหวังตั้งขึ้นมาเลยเอาให้กระจายลงไปให้พังทลายเวลานั้นก็ได้ก็ได้ตามใจหมังแล้วให้เอาอสุภ่านั่นเข้ามาตั้งปงหน้าไม่ทําลายเนี่ยเ,เอาทดสอบราคาตันหาจะรู้กันจุดนี้วันนี้เปิดให้ชัดเจนเรื่องอาชุภ่าสุพังไม่ใช่ราคาตัญหานน่น่นอืม เป็นเครื่องหลอกให้ลักให้ชังแล้วเอาพิจารณามากๆขอแล้วมันก็มีตั้งแต่อสุภาษสว่างแล้วเอามาตั้งกรงหน้าเอาเพ่งดูนี่มิลาทดสอบจะหาตัวราคาแท้มันอยู่ที่ไหนมันทดสอบดูมันตั้งเอาชุภาไวอย่ง้ไม่ทําลายเอาตั้งไว้เฉยเพ่งดูเอาเพ่งดูไม่กําหนดกฎเกณฑ์นะเอาเพ่งดูมันจะ เคลื่อนไหวไปไหนดูไม่บังคับให้เคลื่อนนะอย่าไปบังคับเวลานั้นเอามาตั้งไว้ต่อหน้าด้วยความจํานานของอสุพะเราพิจารณาเต็มที่แล้วอยากพังเมื่อไหร่พังทันทีนะเวลานั้นไม่ให้พังไม่ทําลายให้ตั้งไว้ตรงหน้าเนี่ยเป็นเครื่องทดสอบเป็นเครื่องตัดสินราคาตันหางตัวเองเจ้าตัดสินที่ตรงนี้นะวันนี้เปิดให้ฟังชัดเกียกพิจารณานี้เต็มที่แล้วนะ เมื่ออันนี้มันมันเต็มที่แล้วมันควรแกการแล้วมันจะหมุนเข้าสู่ใจของตัวเองนี่วันนี้บอกซะบ้างนะคือเวลามันเต็มที่แล้วกำหนดดูนั้นแล้วมันจะหมุนเข้ามาเองหดเข้ามาย่นเข้ามาหดเข้ามาหดเข้ามากองอสุภาทั้งหมดที่อยู่ต่อหน้าเรานั่นน่ะจิตนี่แหละค่อยคืนเข้ามากลืนเข้ามาเป็นธรรมชาติของมันเองแล้วเข้ามา เป็นจิตแท้เองเป็นกองอสุภานั้นไม่ใช่อสุภานั้นเป็นอสุภานั้นจิตเส้เองเป็นอสุภะเมื่อชัดเจนแล้วมันก็สลัดอสุภะอนนั้นทันทีอสุภะภายนอกตัวนี้เองเป็นตัวอสุภะที่นี้ก็ตั้งภาพอนั้นไว้ฝึกซ้อมจิตใจเรานี่เป็นฐานม้องต้นในการรู้เงื่อนของอสุภะอสุภะและราคาตัณหาจะตัดสิงกันลงที่ตรงนี้นี่นานเลย เอาอันนั้นแหะที่นี่ฝึกซ้อมให้จำนี่จำนานพอมัน,นเข้านี้แล้วเราจะเข้าใจทันทีอ๋อราคาตัณหายยจริงๆไม่ได้อยู่อสุภะมันอยู่ที่ใจเรานั่นพอเข้ามาถึงที่นี้อสุภะกับจิตเองไปเป็นตัวอสุพะราคาตัณหาไปกำหนัดยินดีก็ตัวนี่ยังไปกำหนัดยินดีเมื่ออสุภะตัณหามาเข้าเป็นจิตราคาตัณหายอยู่กับจิตแล้วที่เรนก็อยู่กับจิตมันก็เลยพุง่งกันกับนี้เลยอืแล้วก็เอาอันนั้นละ่ะฝึกซ้อมตัวเองนี่เราพูดให ฟังเพียงเป็นหลักเป็นเกณฑ์นะไม่พิจารณามากนะฝ่ายปฏิบัติจําให้ดีนะข้อนี้เอาเอาทุพารสุฟังให้ชํานาญอย่างที่ว่านี่นะยาสักแต่ว่าพิจารณาแล้วพิจารณาเล่าเฉยๆไม่เกิดประโยชน์นะไม่มีหลักมีเกณฑ์เอาให้เห็นจริงจังอย่างนี้นะเอาเมื่อได้เห็นจริงจังนี้จะเป็นอย่างที่ว่านี้ไม่เป็นอย่างอื่นไม่มีใครบอกมันก็เป็นเองอืมแล้วหมุนเข้ามาหมุนเข้ามาเข้ามาถึง ถึงใจใจเป็นอสุภาษเสียงใจเป็นราคาตันหาไมไ่มีอะไรเป็นที่อันนั้นมันกระปัดอันนั้นเลยจันทีนเข้าใจแล้วนั่นราคาตันหาจะขาดแล้วได้หลักเปลนแล้วนี่ถ้าเป็นเนื้อยากอย่างพวกเรานี่ต้องฝึกซ้อมนะพิจารณาเอาวะนะ่าณอสุภาษณ์นะตั้งปุ๊บออกไปแล้วมันจะหมุนเข้ามาตามเดิมตั้งปุ๊บตรงนั้นแล้ว แทนที่จะอยู่นะั้นมันจะหมุนเข้ามาหัวใจตามเดิมตามเดิมแล้วชานาญเข้าชํนานาญเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าต่อไปก็ค่อยหมดไปหมดไปเลยพอตั้งปุ๊บนี่มันไม่พิจารณาอะไรละมันจะกลืนเข้าไปในใจภายในใจมากกองอยู่ที่ใจใจนี่ชานาญเข้าไปมากแล้วพอตั้งขึ้นมาแล้วามาันกลืนทันทีกลืนทันทีใจกลืนทันทีที่สุดท้ายหมดหมดจากนั้นแล้วก็เป็นเรื่องความว่างเปล่าของจิต จะพิจารณาสุวัสวังได้ยังไงตั้งพระมันดับพร้อมดับพร้อมจะไปแยกชาติแยกขันได้ยังไงนี่เป็นขั้นขั้นอย่างนี้การพิจารณาตัวนี้ตัวสัาผัญมากจึงต้องพิจารณาพอได้อันนี้แล้วจะได้ลากด้ฐานต่อไปไม่ต้องอธิบายต่อไปมันจะมีทางเดินต่อไปอันนี้เป็นทางเดินที่ถูกต้องดีงามผู้เข้าใจในเรื่องราคาตัณหาสุวัสุภสังนี้แล้วเป็นทางเดินตลอดจะไม่หมุนลงที่นี้มีแต่หมุนขึ้น เพราะฉะนั้นท่านผู้สําเร็จอนาคามีคือสิ้นราคาตัณหารเรียบร้อยแล้วนี่จะหมุนขึ้นหมุนขึ้นสิ้นที่แรกยังยังไม่สมบูรณ์เต็มที่ก็ตายแล้วไปเกิดอ,อวิหาแล้วเลื่อนไปอัตปาสุสาสุาสียกนิฐานี่สุทธาวาสหชั้นในมหาในในชั้นพรมโลกนะนี่เป็นชั้นเป็นที่อยู่ของพระอนาคามี ผู้จะไม่กลับมาเกิดดีแต่มียากกลางละเอียดนี่นี่เป็นลำดับนี่หมายถึงเราพูดที่ถ่ายไปมาธรรมดาเนยยะแต่ท่านพู้ที่เป็นชิปปาปิญญาเป็นอีกอย่างหนึ่งเราจะเอามาแบบเดียวกันไม่ได้นะนี่อธิบบายให้ฟังส่วนมากจะอยู่ในเนยยะนี่แหละถูไถ่ายไปมาเอาฝึกซ้อมฝึกซ้อมปิดมันจะ,ะเอียดเข้าไปเอาหมุนขึ้นเรื่อย แล้วอวิหาตะปามมาอยู่ในจิตนั่นแหละมันจะก้กาวไปเองก้าวไปเองจนกันถึงอาการิถาเสร็จแล้วพุ่งนิพพานเลยหมดโดยสิ้นเชิงนี่แหละที่นี่เรียกว่าสิ้นแล้วสิ้นทุกถึงนิพพานผู้ที่ตั้งพรวนใจอย่างกระตังกรณียังเสรจ็จภาวนใจได้อยู่จบแล้วเศรจ,จิตในพุทธศาสนาคือการแก้กิเลสฆ่ากิเลส ซึ่งเป็นงานที่หนักมากที่สุดเนี่สิ้นสุดลงไปแล้วกระตังกระริอย่างงานที่ควรจะทําได้ทําสําเร็จลงไปแล้วงานที่ควรจะทําคืองานถอดถอนพิเลตนั่นแหละได้ทสร็จที่ลงไปเรียบร้อยแล้วนั่นเรียกว่าหมดการหมดงานทำเหล่านี้ที่กาลมาตานี้ท่านทลายจะไปหามองดูนู้นดูนี่นะดูสถานที่นั่นที่นี่เช่นพระพุทธเจ้านิพพานอยู่ทางโน้นทางนี้ว่าอะไร เท่านั้นเวลาเท่านี้เวลาสองสองพันสามพันปีนั่นเป็นมืดกับแ้งเป็นการเป็นเวลาแต่กิเลสจริงๆมันอยู่หัวใจของเราทําแก้กิเลสอยู่กับใจของเราให้มาแก้กันตรงนี้นะอย่าไปยุ่งเหยิงวุ่นวายกับก,บการสถานที่เวลามาเวลากิเลสอยู่กับหัวใจให้แก้กิเลสจังที่อุบายที่กล่าวมาแล้วเนี่ยให้เอาตรงนี้ <c oughs> ทําวินนยคือศาสนาของเราทั้งหลายที่พระเจ้าทรงมอบไปแล้ว ว่าทำและวินัยนั่นแหละจะเป็นศาสตราของเธอทั้งหลายแทนเราตถาคตเมื่อเราล่วงไป <c oughs> เมื่อเราล่วงไปแล้วนี่บอกว่าศา,ศาสตราของเราคืออะไรคือธรรมคือวินยัยเพราะฉะนั้นจงเป็นผู้ใกล้ชิดติดพันกับธรรมกับวินยัยซึ่งเท่ากับตามเสด็จพระพุทธเจ้าทุกระยะทุกความเคลื่อนไหวของตัวเรานี่ถ้าห่างเหินจากนี้แล้วก็ไม่มีท่านนะ เราจะว่าการนั้นสถานที่นี้จะเป็นมากเป็นผลไม่มีอะไรเป็นมากเป็นผลไม่มีอะไรเป็นกิเลสต่างหาและเป็นธรรมแจ้กิเลสนะแปลนอยู่ที่หัวใจของเราเอาธรรมวินัยนี้เป็นเครื่องบูกเบิกทางเดินพระวินยัยท่านสอนไว่ายังไงอย่าข้ามเกินนะอย่าล่วงเกินเปทางอืงาเพระวินยัยท่านกั้นเอาไว้อย่าออกเป็นสองภาคทางพอข้ามนี้ปั๊บลงหวิวลงบ่แล้วถ้าข้ามเกินพระวินยัย หลวงเหวงลงวอแล้วทำก็สัทธาวิญาสติสมาธิปัญญาเป็นต้นเอาหมูนก็ไปความเพียรดังที่ทกล่าวมาแล้วนี้นี่เนียกว่าทำก้าวทำให้ดีให้แน่นหนามันคงไปเรื่อยๆวินัยแน่นหนามันคงวินัยก็ศาสดราทำก็ศาสดาให้เราเก้าวเดินวินัยก็ให้ถูกต้องแม่นยำเท่ากับตามตัวเด็พุ้เจ้าด้วยพวินัยที่สมบูรณ์ในหัวใจของเราทำก็ก้าวเดินด้วยความภาคความเพียรของเรา เยวก็จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงมู้ดขุดพรจะนอกเหนือไปจากทมจากวิันนี้ม่เลยเลยท่านทั้งหลายอย่าไปมองพระพุทธเจ้าที่นู่นที่นี่มักผลนิพ่พานอยู่เดือนนั่นเดือนนี้สถานที่นั่นที่นี่ไม่มีจะมืดกับแจ้งี่เลสไม่มีมืดมีแจ้งติอยู่หัวใจเราทำก็ไม่มีมืดอยู่แจ้งอยู่ที่หัวใจเช่นเดียวกันกิเลสั้งพุทธกาลแต่ครั้งบังก่อนก็กิเลสประเภทเดียวกันท,กนกกท,กนทมก็เป็น ทำประเภทเดียวกันแก้กันตกตกมาโดยลำดับด,ดทาทำเป็นเครื่องแก้กิเลสสัางหารกิเลสเป็นลำดับธรรดาทำไมว่าอยู่กับเราจะคือจะล้าสมัยไปท่านสมัยล้ายุคตั้งแต่กิเลสนั่นเหลอเอาพิจารณานานปฏิบตัติต้องมีความเข้มข้นต่อการปฏิบัติของตนอย่าอ่อนแออย่าหวังสิ่งใดที่จะเป็นสาระสําคัญยิ่งกว่าศาสดาคือธรรมมิัยนี้อยู่ในหัวใจของเราอันนี้ฝากเป็นฝากตายกับนี่เลยมากผลพวานจะจ้าขึ้นที่หัวใจของเรา ตามหลักธรรมในที่ที้บอกที่บอกไปโดยลำดับนาอยู่ที่นี่นะไม่อยู่ที่ไกลที่ไหนนะมักผลุนพาอยู่ที่หลักธรรมหลักวินัยเอาก้าวไปตามนี้ก้าวไปตามนี้ถึงนี่ผู้ปฏิบัติ <c oughs> ต้องเอาจริงเอาจังอยา่าร้อหละทาอะไรให้จริงให้จังให้มีสติทุกอย่างถ้ามีสติแล้วงามตานะมีสติและปัญญาก็จะค่อย ออกยิบยิบยบยบ,ยบถ้าคนมีสติมีความรู้สึกตัวอยู่ปัญญาก็เป็นปัญญาขึ้นมาถ้าไม่มีสติและไม่เป็นท่านะสติขาดสิอย่างเดียวแล้วเลอเธอไปหมดความเพียรก็ล้มเห็วถ้าสติยังดีอยู่เนี่ยตั้งแต่พื้นอย่างที่อธิบายให้เป็นแบบเป็นฉบับแล้วเนี่ยเลื่อยเป็นไปสตินี่จนกระทั่งเป็นมหาสติมหาปัญญาแต่วันนี้ไม่ได้พูดถึงมหาติมหาปัญญาการก้าวเดินของ ความเพียรของจิตใจนี้จะกเป็นละเอียดเป็นลำดับลำดาไปดังที่พูดว่าพอผ่านจากอสุภวัตรสังนี้แล้วขาดจวนไปแล้วจิตจะเป็นฝึกซ้อมไปละเอียดรอแล้วจะว่างหรือเป็นอวกาศไปเลยเป็นสติปัญญาอโนมัติพิจารณาเรื่องนามธรรมที่เกิดกับปิดเกิดแล้วดับเปิดแล้วดับไม่ว่าดีว่าชั่วจะเกิดขึ้นจากจิตเรื่องอสุภะอสุภังทุกขังอนิจจนาตา เกี่ยวกับลูกนั้นหมดปัญหาไปตั้งแต่ราคาตัณหาขาดทะวันออกไปแล้วไม่มีมีตั้งแต่นามธรรมเนีย่ยแต่ว่าอันนี้จังก็ดี้หรืออนัตตาก็ดีจะอยู่ในนามธรรมาเกิดแล้วดับเกิดแล้วดับไม่ว่าดีว่าชั่วเกิดมาจากไหนตามเข้าไปตามเข้าไปก็ไปหาหลักใหญ่คืออวิชานั้นเนี่ยตามเข้าไปหลายครั้งหลังหนก็ไปถึงอวิชานี่แหละการวิญญาณมันว่างไปหมดนะ พอหมดรูปประธรรมนี้แล้วจิตใจจะว่างไปเป็นลำดับว่างเป็นขั้นเป็นตอนละเอียดก็ไปเอยียด้าไปแต่ยังไม่ว่างภายในเรียกว่าจิตว่างจิตว่างทีนี้พอถึงขั้นวิชาถอนพวดเอาหมดเรียบร้อยแล้วนั่นว่างทั้งภายนอกคือทั่วๆไปหมดจิตนี่ว่างไปหมดศูนย์ไปหมดว่างทั้งภายในคือกิเลสที่อยู่ภายในจิตใจซึ่งยังไม่ว่างทีแรก กิเลสขาดจะบัน้นเกลวิชาขาดจะบั้นลงไปกี่ต้องว่างภายในว่างทั้งภายนอกว่างทั้งภายในว่างทั้งภายนอกว่างทั้งภายในป่อยหมดเรียกว่าเรียนโลกจบเรียนธรรมจบโลกนี้เรียนจบแล้วปล่อยวางโดยสิ้นเชิงทำเรียนจบแล้วเป็นธรรมธาตุบริสุทธิ์สุดส่ดสดวนหาที่จองติไม่ได้เลย นี่ลากิตเมื่อได้รับการบำเพ็ญการอบรมรักษาอยู่บำงุงรักษาอยู่เสมอจะเป็นอย่างนี้ขอให้บากันตั้งออกตั้งใจ